คุณผู้ชมคะหมอนนี้น่ารักมากๆเลยเป็นของ Pillow Doll ค่ะ แต่ว่าหน้ามันป่วยไปนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยสบาย เราเนี่ยนะคะก็คงไม่อยากป่วยต้องตรวจเช็คสุขภาพกันค่ะ โดยเฉพาะสตรีนะคะ ไปดูเรื่องราวของสัปดาห์การตรวจสุขภาพสตรีประจำปี 2568 กันหน่อยนะคะ เราจะต้องดูแลตัวเอง โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ ต้องดูแลเรื่องของโรคมะเร็งปากมดลูก ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
สมาคมมะเร็งนรีเวชไทย สถาบันมะเร็งแห่งชาติ มูลนิธิเครือข่ายมะเร็ง บริษัทโรช ไดแอกโนสติกส์ ประเทศไทย และพันธมิตร เดินหน้ารณรงค์ผู้หญิงกล้าตรวจเพื่อตนเอง ผนึกกำลังจัดแคมเปญสัปดาห์การตรวจสุขภาพสตรีแห่งชาติ 2568 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 หวังกระตุ้นผู้หญิงเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก
อย่างที่ทราบนะคะวันที่ 12 สิงหาเป็นวันสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์เชิญชวนสตรีทุกท่านนะคะตรวจสุขภาพนะคะ เป็นสัปดาห์ที่จะมาตรวจสุขภาพกันนะคะ แล้วก็แม้จะไม่ใช่สตรีนะคะ จะเป็นบุรุษหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยเชิญชวนให้สตรีที่ควรจะได้รับการตรวจสุขภาพนะคะ มารับการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ 12 ถึง 19 สิงหาคมนะคะ เรียนเชิญค่ะ
มะเร็งปากมดลูกก็ยังเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยนะครับ การคัดกรองยังเป็นในเรื่องของมาตรการสำคัญที่จะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ 12 สิงหานี้ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่จะช่วยเน้นย้ำความสำคัญของการที่ผู้หญิงจะไปรับการตรวจคัดกรอง ก็คือเรื่องของการใส่ใจสุขภาพของตนเองนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะฮะวันที่ 12 ถึง 19 สิงหาคมนี้นะครับ ก็ไปรับการตรวจสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ
แคมเปญสัปดาห์ตรวจสุขภาพสตรีแห่งชาติ 2568 ไม่ใช่แค่กิจกรรมประจำปี แต่เป็นพันธกิจระยะยาว เพื่อสุขภาพของผู้หญิงไทย ซึ่งธีมในปีนี้คือการรณรงค์และส่งเสริมให้ผู้หญิงกล้า กล้าที่จะก้าวออกมาจากความกลัว กล้าชักชวนให้คนรอบตัวไปตรวจสุขภาพสตรี ระหว่างวันที่ 12-19 สิงหาคมนี้ ณ โรงพยาบาล สถานพยาบาล ร้านขายยา และคลินิกของภาครัฐและเอกชนที่ร่วมโครงการกว่า 50 แห่งทั่วประเทศ